Day หกครับ Day หก Day หก วันนี้จะต้องไป ตอนเช้าจะไปวังแล้วก็ ไปเที่ยววัง แล้วก็กลับบ้านนั่งดูแฮร์รี่พอตเตอร์ขากลับ จะได้นึกออกว่าเมื่อวานไปเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วมันฉากไหนเนาะมันตอนไหนเนาะ โรงแรมนี้หลับสบายไหมคะ
ดีนอนดีเลยอ่ะ
เมื่อคืนนอนเปิดหน้าต่างแล้วนะ
อืมหนาวเลย
เนี่ยอยากได้ฉ่ำๆ
เล่นปกติอันนี้ยังพอโอเค
วันนี้มาพระราชวังจัตุรัสตอนนี้อยู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับ
เข้าใจได้
มาในชุด เฮอร์ไมโอนี่
เฮอร์ไมโอนี่มาจัตุรัสเทียนอันเหมิน
ผิดเรื่อง มาผิดเรื่อง แต่พอเข้าวังทีไรจะเป็นประมาณนี้นะครับอารมณ์จะแบบ
แต่ถ้าเป็นดิสนีย์แลนด์กับยูนิเวอร์แซลเข้าคนแรกค่ะ
ครับฮะ
เป็นแนวหน้าค่ะ
นี่ เข้าวังนี่ เดินลังแล้ว อยู่ท้ายสุดละ ถึงแล้วนะครับ
จัตุรัสเทียนอันเหมิน
ถามนะครับท่านท่านเหมานะครับท่านเหมา เราเจอตรง ตอนนี้อยู่ที่ที่อนุสาวรีย์เหมาเจ๋อตุงนะครับ ไม่ใช่เขาเรียกว่าจัตุรัสเทียนอันเหมินนี่ นี่เดินตามไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน นี่ครับอันนี้เป็นแผนที่ของวังนะครับมีทั้งหมดสิบสามด่านตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราต้องเดินขึ้นไปฟรืดขึ้นไป ฟืดขึ้นไปจนถึงวังข้างบน ไปค่ะ
ยูกิดู
โอเค อันนี้เรายังไม่ถึง ประตูชั้นที่หนึ่งเลยเรากำลังจะเดินเข้าไปห้องประตูชั้นที่หนึ่ง แล้วถ่ายถึงประตูไหนก็เช็คอินประตูนั้นเนาะ เข้ามาสู่ประตูที่สอง นี่นะ อันนี้ที่ตรงกลางเป็นทางเดินฮ่องเต้นะครับ
นี้เรามาถึงสถานที่ว่าราชการนะคะ
ของฮ่องเต้นะครับฮ่องเต้ก็จะเข้าว่าราชการตรงนี้ ครับราคาเมื่อกี้ พอมองย้อนกลับไป จะเหมือนในหนังจีนเลย ในหนังจีนเลยก็คือมองไปเห็น ปราสาทอยู่ตรงนู้นเลย ซึ่ง